สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันตามปกตินะคะดิฉันอาจารย์จำปา ร้องคำเป็นเสรีบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เรากำลังศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมยูดาห์ ซึ่งดิฉันตั้ง ชื่อเรื่องว่าพระกรุณากับกรรมชั่วของมนุษย์ และเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนดีไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ขอทรงนำเราทั้งหลายในการเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์ ขอทรงตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์มาถึงเราทั้งหลายโดยการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อจะเป็นประโยชน์ทั้งจิตวิญญาณและจิตใจของเราในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันกับพระองค์จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนตามที่ดิฉันได้กล่าวไปไว้แล้วว่าการเรียนพระธรรมยูดาห์เล่มเล็กๆสั้นๆแต่กินเนื้อหาสาระใจความกว้างมากถ้าท่านเรียนพระธรรมยูดาห์จบกับดิฉันท่านจะรู้เรื่องราวในพระคัมภีร์กว้างมากนะคะเรายังอยู่ในข้อที่4ด้วยกัน ดิฉันจะอ่านให้ฟังเพราะว่ามีบางคนได้แอบแฝงเข้ามาซึ่งพระคัมภีร์ได้บ่งไว้นานแล้วว่าเขาจะถูกพิพากษาลงโทษอย่างนี้เขาเหล่านั้นเป็นคนอาธรรมที่ถือเอาพระคุณของพระเจ้าของเราเป็นเหตุให้กระทำความชั่วช้าลามก และเขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้านายและองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแต่องค์เดียว วันนี้ดิฉันจะพูดถึงประโยคหนึ่งที่ได้กล่าวไว้ว่า เขาเหล่านั้นเป็นคนอาธรรมที่ถือเอาพระคุณของพระเจ้าของเราเป็นเหตุให้กระทำความชั่วช้าลามก จะเอาเฉพาะประโยคนี้ประโยคเดียวนะคะ วันก่อนดิฉันเห็นเพื่อนใน Facebook เขาได้โพสต์เนื้อหาและดิฉันก็มีโอกาสอ่านและก็จะเอาบางตอนมาเสนอให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้นะคะเขากล่าวว่าเยาวชนในยุคนี้และยุคต่อๆไปจากนี้ไป เกือบครึ่งหนึ่ง จะ เป็นลูกหลานที่เนรคุณ มีความอักตัญญูไม่รู้คุณกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะบิดามารดาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะคะคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่ และเขาก็กล่าวว่าในช่วง 15 ปีที่ผ่านไปนะเด็กๆจะมีภาวะอารมณ์ที่รุนแรงขึ้นและนักวิจัยเขาก็พบสถิติที่น่าตกใจมากและเพิ่มขึ้นก็คือ ผู้ป่วยทางจิตของเด็กนะอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าเด็กเริ่มป่วยทางจิตอย่างต่อเนื่องและค่อนข้างเร็วกว่ายุคใดๆโอ้ เมื่อเราฟังเรื่องนี้แล้วก็เป็นที่น่าหวั่นวิตก โดยเฉพาะในอนาคตการที่จะหวังพึ่งลูกหลานนั้นก็ยากแล้วนะคะ แต่ดิฉันจะไม่พูดถึงสาเหตุว่าทำไมเด็กจึงจะกลายเป็นคนเนรคุณ มันมีหลายสาเหตุด้วยกัน แต่ในพระวจนะของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนถึงยุคสุดท้ายนะคะว่าคนในยุคสุดท้ายจะเป็นเช่นไร ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อ2ได้กล่าวไว้ว่า เพราะมนุษย์จะเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินเย่อหยิ่งยโสชอบด่าว่า ไม่เชื่อฟังคำบิดามารดา อกตัญญูไร้ศีลธรรมเห็นไหมคะ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนถึงจิตใจของคนในยุคสุดท้ายว่าจะเป็นคนที่ไม่รู้คุณคน ไม่สำนึกถึงบุญคุณคน ข่าวทุกวันนี้ถ้าเราติดตามทุกๆวันจะต้องมีข่าวหนึ่งในจำนวนหลายๆข่าวนั้นก็คือลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าปู่ย่าตายายฆ่าคนที่เลี้ยงเขามานะคะ โอ้มันเป็นข่าวที่ทำให้เรารู้สึกเศร้าใจ และเดี๋ยวนี้ก็คือคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเป็นบุคคลที่อันตรายมากที่สุดแทนที่จะเป็นคนที่เรารู้สึกปลอดภัย ไว้วางใจและสามารถที่จะวางชีวิตได้ กลายเป็นบุคคลอันตรายและจะลุกขึ้นมาทำร้ายชีวิตเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ฉะนั้นในยุคสุดท้ายนี้การที่เราจะไว้วางใจในมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่ยากมากตามที่ดิฉันได้สอนไปในคลิปก่อนๆนะคะ แม้แต่ในคริสตจักรเองมีไหมคะ ความไม่รู้ถึงบุญคุณคน ความไม่สำนึกถึงบุญคุณคน ใช่การที่เรามารู้จักกับพระเจ้า เรามีแต่รับพระคุณของพระเจ้า รับความรักของพระองค์ รับพระพร รับมีแต่รับอย่างเดียว ความรู้สึกของเราเมื่อมาเป็นคริสเตียนแล้ว เราจะต้องได้ นั่นไม่เป็นความจริงถ้าเราเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริงก็คือ เรามาหาพระเจ้าเรารับกับพระเจ้ามากเท่าไหร่ เราจะต้องแจกจ่ายและให้ออกไปมากยิ่งขึ้น การที่คุณเก็บกักพระพรของพระเจ้าระวังนะคะ และสุดท้ายเมื่อบ่อของคุณเต็มแล้วพระเจ้าก็จะปิด เราควรจะเป็นคนที่ยึดตามพระวจนะของพระเจ้าคือ การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ แต่ตรงกันข้ามคนทุกวันนี้ พอเราทำดีเราให้อะไรกับใครประจำให้เสมอ พอมาช่วงหนึ่งเราไม่ให้กลายเป็นว่าเราเป็นคนที่ผิดไปนะ นั่นในความรู้สึกที่เราควรได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะนำเราไปสู่การอักตัญญูการไม่รู้คุณ และจะนำไปถึงการเนรคุณ เพราะว่าดิฉันตั้งชื่อคลิปนี้ว่าใครเป็นคนเนรคุณ ถ้าฟังดูแล้วอาจจะโอ้อาจารย์แรงจังเลย แต่แท้ที่จริงแล้วเนื้อหาสาระความหมายแรงกว่านี้นะคะ เราคนมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเรา มีความรู้สึกอยากจะให้ ไม่ใช่อยากจะรับ แน่นอนเราขอรับจากพระเจ้า แต่สำหรับมนุษย์เราขอเป็นผู้ให้ ในพระวจนะของพระเจ้าสำหรับคนที่รู้ถึงพระคุณของพระเจ้า คนที่สำนึกถึงบุญคุณของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูความหมายคำว่าพระคุณของพระเจ้าด้วยกันก่อน มีคนมากมายที่ได้ให้คำจำกัดความคำว่าพระคุณไว้เยอะนะคะ เขาบอกว่าพระคุณก็หมายความว่าเป็นความรักความเมตตากรุณา ความโปรดปรานของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ทั้งหลายที่ไม่สมควรได้รับ นี่เป็นความคิดเห็นของคนทั่วไปสำหรับดิฉันเองดิฉัน ก็ให้คำจำกัดความว่า เป็นความช่วยเหลือของพระเจ้าที่ทรงแสดงออกซึ่งเต็มไปด้วยความรักความเมตตา โดยปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นต่อผู้รับในขณะที่เขาต้องการซึ่งไม่สมควรจะได้รับ นี่คือความหมายของคำว่าพระคุณ โดยเฉพาะพระคุณของพระเจ้า จะมีคริสเตียนสองประเภทนะคะ ก็คือประเภทที่ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้ากับประเภทที่ตรงกันข้ามก็คือไม่ซาบซึ้ง เพราะว่าการที่พระเจ้ามีพระคุณกับเขามากเท่าไหร่นั้น เขามีความรู้สึกว่าไม่เพียงพอต้องมากขึ้นและก็มากขึ้น นะ คนเหล่านี้ที่พระธรรมยูดาห์ได้กล่าวไว้ก็คือ เขาถือเอาพระคุณของพระเจ้าเป็นเหตุที่กระทำบาปน่ากลัวนะคะ คริสเตียนแบบนี้ก็คือ เอาความรักของพระเจ้า เราจะเห็นมีมากมายคริสเตียนที่อ้างความรักของพระเจ้า พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าทรงให้อภัย พระเจ้าทรงแสนดี พระเจ้าทรงดีตลอดเวลาแน่นอน แต่ก็นั่นไม่ใช่เป็นเหตุที่ ทำให้เราเอาไปเป็นช่องทางที่ดำเนินชีวิตเอาแต่ใจตนเองเป็นที่ตั้ง เอาความปรารถนาของตนเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็เอาพระคุณของพระเจ้าไปใช้ในทางที่ผิดในการกระทำชั่วกระทำบาปตามความปรารถนาชั่วของเราเอง แล้วก็มาอ้างถึงพระคุณว่าพระเจ้าทรงให้อภัยอยู่เสมอ บาปที่เรารู้อยู่ว่ามันบาปและเราเจตนานะบาปเจตนาทำนั้นไม่มีการยกโทษและให้อภัยนะคะ เรามาดูด้วยกันว่าคริสเตียน ที่ใช้พระคุณของพระเจ้าไปในทางที่ผิดนั้นเป็นเช่นไรก็คือ ที่ได้กล่าวไว้แล้วคือเขาถือเอาพระคุณของพระเจ้าเป็นเหตุกระทำชั่วช้าลามก ทุกวันนี้ในคริสตจักรของพระเจ้ามีบาปไหมคะมีความชั่วไหมคะโอ้มีความลามกไหมคะ เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในจิตใจของมนุษย์ และเราก็ไม่ได้อยู่กับคนเหล่านั้นตลอด 24 ชั่วโมงแล้วบางคนเราเห็นกันแค่ 2-3 ชั่วโมงโดยเฉพาะช่วงโควิดเราเห็นกันเฉพาะช่วงนมัสการ เราไม่ได้เห็นกัน ตลอดเวลาฉะนั้นเราจึงไม่รู้อะไรอยู่ในใจเขาแม้แต่บางคนอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงเขายังไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ในใจคนเหล่านั้นจนกว่าการประพฤติการกระทำจะปรากฏออกมา ในชีวิตคริสเตียนของเรานะคะบางทีเราก็ ชั่วยิ่งกว่าคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าอีกซ้ำไปโดยเฉพาะคนที่เอาพระคุณของพระเจ้าไปใช้ในทางที่ผิด โรมบทที่6ข้อ1ข้อ2และข้อ15ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเช่นนั้นแล้วเราจะว่าอย่างไรควรเราจะอยู่ในบาปต่อไปเพื่อให้พระคุณมีมากยิ่งขึ้นหรือ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยพวกเราที่ตายต่อบาปแล้วจะมีชีวิตในบาปต่อไปอย่างไรถ้าเช่นนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปเราจะทำบาปเพราะไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่อยู่ใต้พระคุณกระนั้นหรือ ก็อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่เราออกจากบาปพระองค์ถูกตรึงตายก็เพราะบาปของเราตามพระธรรมฮีบรูได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้เราตรึงพระองค์เป็นครั้งที่สองด้วยการใช้ชีวิตที่ดำเนินอยู่ในบาปอยู่และยังอ้างพระคุณของพระเจ้าที่ยังจะทำบาปต่อไปและรู้สึกว่ายังมีความสุขความพอใจที่จะทำบาปต่อไป นั่นไม่ใช่ปกตินิสัยของคริสเตียนที่สำนึกบุญคุณของพระเจ้า เป็นลักษณะนิสัยอาการที่มีแนวโน้มที่จะเนรคุณอกตัญญูต่อพระเจ้า พวกนี้ไม่ใช่ไม่รู้พระคัมภีร์นะคะพวกนี้ไม่ใช่ไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้านะคะ พวกนี้ไม่ใช่ไม่รู้ถึงความชอบธรรมความดีของพระเจ้า 2 เปโตรบทที่2ข้อ20และ21ได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าถ้าหลังจากที่เขาพ้นจากสภาพมลทินของโลกนี้แล้วด้วยการที่เขาได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและผู้ช่วยให้รอดเขากลับเกี่ยวข้องและพ่ายแพ้แก่การชั่วนั้นอีกบั้นปลายของเขาก็กลับชั่วร้ายยิ่งกว่าตอนต้นเพราะว่าถ้าเขาไม่รู้จักทางชอบธรรมนั้นเสียเลยก็ยังจะดีกว่าที่เขาได้รู้แล้วแต่กลับหันหลังให้พระบัญญัติอันบริสุทธิ์ที่ได้ทรงโปรดมอบให้แก่เขา พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวถึงคนเหล่านี้ที่ได้รับการชำระการไถ่จากองค์พระเยซูคริสต์แล้วได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์ดี แต่กลับพ่ายแพ้ต่อบาป แน่นอนบางครั้งเรามีโอกาสพ่ายแพ้ต่อบาปและทำผิดทำบาปต่อพระเจ้า แต่เราควรมีท่าทีที่ถูกต้องรู้สึกเสียใจในความผิดบาปนั้นหันกลับ กลับใจใหม่และเลิกตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องกับพระเจ้า ไม่ใช่มีข้ออ้างว่าเราเป็นเพียงมนุษย์ เราไม่ใช่พระเยซู ความพ่ายแพ้เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะพระโลหิตของพระองค์ก็พร้อมจะชำระเราอยู่เสมอ พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวอย่างชัดเจนคริสเตียนประเภทนี้บั้นปลายของเขากลับชั่วร้ายยิ่งกว่าตอนต้นนะคะ คริสเตียนที่หันหลังให้กับกางเขนและดำเนินชีวิตตามความปรารถนาชั่วของตนเองรู้แล้วยังทำพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวว่าเขาชั่ว ยิ่งกว่าตอนต้นนะคนต้นจะเป็นคนปลายนี่แหละตามพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ ในความรู้สึกของเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และสำนึกในพระคุณของพระองค์อย่างแท้จริงที่เราไม่ควรมีความรู้สึกเอาพระคุณของพระเจ้ามาใช้ในทางที่ผิดเพราะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวโทษไว้อย่างชัดเจนว่า คนเหล่านี้จะถูกพิพากษานะคะ และเราทั้งหลายที่เป็นคนที่สำนึกบุญคุณท่าทีในจิตใจของเราเราควรจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อพระองค์เราควรจะรู้ถึงสถานะของเราแน่นอนเรามาเชื่อในพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนเรามีสถานะหลายสถานะด้วยกันเราเป็นบุตรของพระเจ้าใช่ นะแต่ในพระวจนะของพระเจ้าบางตอนได้กล่าวถึงว่าเราเป็นเหมือนบ่าวเป็นเหมือนทาสขององค์พระเยซูคริสต์ด้วย ฉะนั้นเราเป็นลูกแต่ในเวลาเดียวกันความรู้สึกของการเป็นทาสนั้นก็คือว่าเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตของเราอีกต่อไปแต่พระเยซูคริสต์ต่างหากที่เป็นเจ้าของชีวิตของเราเพราะเราสมควรจะตายเพราะบาปของเราเราสมควรที่จะตกนรกและก็ พินาศชั่วนิจนิรันดร์แต่ด้วยการช่วยกู้ของพระองค์ให้เรากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราควรตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการใช้ชีวิตเพื่อปรนนิบัติรับใช้พระองค์ด้วยหัวใจด้วยการทุ่มเททุกสิ่งที่เรามีที่เราเป็นให้กับพระองค์ ดังพระวจนะของพระเจ้าในลูกาบทที่ 17 ข้อที่ 7 ถึงข้อ 10 ได้กล่าวไว้ถึงท่าทีของบ่าวที่ถูกต้องนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าในพวกท่านมีคนใดที่มีบ่าวไถนาหรือเลี้ยงแกะ เมื่อบ่าวคนนั้นกลับมาจากทุ่งนาจะบอกเขาว่าเชิญนั่งลงรับประทานทีเดียวเถิด หรือจะไม่บอกเขาว่า จงหาให้เรารับประทานและคาดเอว ให้เดินโต๊ะให้เรา จนเราจะกินและดื่มอิ่มแล้ว และภายหลังเจ้าจึงค่อยกินและดื่มเถิด นายจะขอบใจบ่าวนั้นเพราะบ่าวได้ทำตามคำสั่งหรือ ฉันใดก็ดีเมื่อท่านทั้งหลายได้กระทำสิ่งสารพัดซึ่งเราบัญชาไว้แก่ท่านแล้ว ก็จงพูดด้วยว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบ่าวที่ไม่มีบุญคุณต่อนาย ข้าพเจ้าได้กระทำตามหน้าที่ซึ่งข้าพเจ้าควรกระทำ คริสเตียนไม่ควรใช้คำนี้นะว่าเป็นการตอบแทนพระคุณพระเจ้า เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะตอบแทนพระคุณ เราเป็นบ่าวชีวิตของเราเป็นของพระองค์ ทุกสิ่งที่เราทำแม้แต่การอุทิศชีวิตให้พระองค์ นั่นเป็นหน้าที่ของเรา เพราะพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา พระองค์จำไม่ต้องมาขอบคุณเรา เราต่างหากที่ควรจะขอบคุณพระองค์อยู่เสมอตลอดเวลาตลอดวันคืนที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ และสำนึกถึงพระคุณของพระองค์อยู่เสมอ และดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจ และดำเนินชีวิตในความตั้งใจที่จะเชื่อฟังให้สมกับที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่เราแล้ว และอย่าเอาพระคุณของพระเจ้าเป็นข้ออ้างที่จะทำบาปและทำตามความปรารถนาชั่วของตนเองต่อไป แต่ใช้ชีวิตด้วยความถ่อมใจด้วยความตั้งใจ และทำหน้าที่นั้นเยี่ยงทาสที่ซื่อสัตย์และเชื่อฟังนาย ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ